สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศี พิจิกธาตุน้ำค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ค่ะ ปี เถาะกระต่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราอ่านเชื่อมโยง ดวงดาววันสิ้นปีเลยค่ะ ไปกันยาวๆเลย วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่ายนะคะ ดวงดาวที่ย้ายราศีค่ะ สี่ราศี สี่ดวงดาวเลยค่ะ ดาวเสาร์ดาวตัวแทนของเพื่อน สัจจะการงานการสังคมเพื่อนฝูงนะคะ ญาติเยอะค่ะ ดาวเสาร์ ความเข้มแข็งนะคะ ดาวดวงใหญ่ดวงโตค่ะ ดาวเสาร์สัจจะ การงานการสังคมเพื่อนฝูง ไปอยู่ในเรือนพันธุ บ้าน ความผูกพัน ความมั่นคงนะ เสาร์ในเรือนราหู เป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ วันที่หนึ่ง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พันธุ พันธสัญญาผูกพัน บ้าน รถหลักทรัพย์อสังหา ความมั่นคง ความผูกพันนะคะ การมีครอบครัวค่ะ ดาวเสาร์ในเรือนราหู ดาวราหู ดาวเจ้าบ้านเจ้าเรือนของพันธุราหูย้าย ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราหู มัวเมาลุ่มหลงไทย ดาวราหูปุตตะนะคะ ชื่อเสียง บุตรหลานบริวาร คนอ่อนวัยกว่า ความรื่นเริง เฉลิมฉลอง การแต่งงาน การมีบุตร การให้กำเนิดใหม่ โครงการ การลงทุน การเสี่ยง ราหูอยู่ในเรือนพระพฤหัส พระพฤหัส สุขุมความเป็นผู้ใหญ่ ศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามนะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับ การลงทุน บุตรหลานบริวาร การเริ่มใหม่ การที่เริ่มนะ โครงการ และเป็นดาวพฤหัสการเงินรายได้ ดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัส ราชาโชค ถูกโฉลกโชคเฉลา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง มาเองไม่ได้ค่ะ ต้องแข่งขันค่ะ พฤหัสอยู่ในเรือนอริ การแข่งขัน การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา การต่อสู้ ศัตรูเป็นยาชูกำลัง ศัตรูที่ไหน เพื่อนครอบครัว กันทั้งนั้นเลยนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวราหูนี่อยู่ในแต่ละราศีใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะได้ ใช้ สติปัญญา ความรู้ความสามารถ นะก็ ต้องไปเกี่ยวข้องกับ เพื่อนบ้าน คนรักคนที่ผูกพัน บริวารผู้ใหญ่นะคะ เกิดการแข่งขันค่ะ ยังไม่เท่าแข่งที่ตนเองค่ะ อยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมจริย จริยธรรมอันดีงามนะคะพระพระฤหัสอยู่อรินะ ที่มีปัญหากับ ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ค่ะนะขัดแย้งกันด้านผลประโยชน์ค่ะ ดาวมฤตยูย้าย แปดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอยู่ยาวไปเลยค่ะเจ็ดปีเต็ม มฤตยูเล็งลัคนา การปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงมวลชนฝูงชน ใครอาเพศทายดาวมฤตยูจะดีหรือร้าย ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละท่านนะคะ ว่ามฤตยูอยู่ที่ไหน มฤตยูเล็งลัคนาก็หงุดหงิดนะคะมีดาวเกตกระตุ้นด้วย หงุดหงิด กับปัตตนินะหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครองกันเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมและเป็นดาว สุขวินาศนะทางไกลห่างไกลอยู่เบื้องหลังความไม่โปร่งใส การค้าออนไลน์นะก็ เกี่ยวข้องกับดาวเกตนฤตยูเล็งลัคนานะคะ อันนี้ สำหรับแรก ชาวพิจิก เป็นใครเกี่ยวข้องกับใคร อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายตรงข้ามนะเป็นใครเกี่ยวข้องกับใครอะไรนะคะ และแนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้ Mission Possible ของชาวพิจิกแล้วก็ให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำนะคะ ราชินีพระจันทร์เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรมตัวเต็มตัวตนของเขาเลย นะ จะสุขสงบสันติสุขก็เริ่มที่ตัวเองค่ะ ราชินีพระจันทร์ นะความดีงามก็ต้องคิด คิดบวกเข้าไว้ค่ะอันนี้คิดลบนะตกกังวลจิตคิดฟุ้งซ่านอ่าอันนี้ ไม่ไม่เป็นไรนะคะคือตัวตนของความเป็นมนุษย์นะ นะ เมื่อไรที่อารมณ์หวั่นไหวและไหวหวั่นมากก็กลายร่างเป็น ดาราศิลปินเป็นนางแบบนะเป็นดารานะคะ บุคลิกดีสวยหล่อค่ะเอวบางร่างน้อย คิดว่าตนเองมีปัญหา กับเพื่อนบ้าน ศัตรู นะ บุตรหลานบริวารก็คือเพื่อนบ้านนั่นแหละไม่ใช่ค่ะตัวเองค่ะ ความคิดจิตปรุงแต่งนะฟุ้งซ่านค่ะ นะความดีงามยินดีรับใช้เอาใจใส่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนอื่นก็ควรจะช่วยเหลือตนเองก่อนนะคะ นะ ไม่เอาเปรียบใครก็ไม่ยอมเสียเปรียบใครนะอันนี้ก็ต้องยอมเสียเปรียบบ้างนะคะถ้าจะเป็น ผู้ ให้ จะรับอย่างเดียวก็ไม่ได้นะมีบุญบารมีเก่าค่ะจึงได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นๆนะมีจินตนาการนะคะปรุงแต่งมาก ก็ มีโอกาสที่จะ ได้ห่างไกลจากจิตฟุ้งซ่านนะปรุงแต่งเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเริ่มด้วยเริ่มได้เลยค่ะ มีไอเดียสร้างสรรค์อะไรถึงเวลาที่จะลงมือทำแล้วค่ะนะอย่ามัวแต่ปรุงแต่ง ห่างไปให้ไกลนะคะ อุปสรรคปัญหานะปรารถนาชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะคะ ก็ต้องใช้ สติก็เกิดปัญญานะคะอย่ามัวแต่ปรุงแต่งค่ะ ถึงเวลาแล้ว เศรษฐกิจนี้มันเงียบกริบเลยนะตนเองหลักแหล่งการงานการสังคมธุรกิจ work from home มันเงียบ นะก็ต้องตนเองนะเปลี่ยนแปลงนะหาลาภผลนี้ นะ ก็ต้อง ได้พบคู่นะคะ คู่นี้ก็เป็นทหารตำรวจนักปกครองมีหัวการค้าด้วยนะคะตัวท้วมๆใหญ่ๆนะคะตัวเข้มๆนะ รักสายฟ้าแลบฟ้าผ่าเปี้ยงในความหวังก็ได้รับยกย่องให้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ เคียงข้างกันเหมือนพี่น้องกันนะคะก็ได้ มีธุรกิจร่วมกันนะธุรกิจเล็กๆงานกสิกรรมงานในครัวเรือนก็มั่นคงค่ะ งานนี้ก็ได้รับยกย่องจากคนรักให้เป็นหนึ่งเดียวได้บริหารธุรกิจไปนะคะ ให้กำเนิดบุตรนะได้แต่งงาน นะ ความรู้ดีการศึกษาดี ก็ได้เติมเต็ม ชีวิตนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนนะใจดีเมตตาสงสารเริ่มที่ตนเองค่ะ ก่อนที่จะ วางเฉยอุเบกขาอะไรที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ก็วางเฉยค่ะ ปล่อยวาง ความอุดมสมบูรณ์มาเจอเจอดีขึ้นก็เพราะว่าได้ผูกพันได้แต่งงานค่ะ อีกฝ่ายค่ะเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะนะ พระพฤหัส เป็นอรินะพฤหัสนี้ปุตตะได้แต่งงานกับผู้ใหญ่ค่ะสิ่งที่ได้มา ได้พบคู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะพฤหัส ปุตตะการแต่งงานพระพฤหัสกระดุมพระการเงินรายได้ดีมากการเปลี่ยนแปลงนะ การงาน อาชีพ ก็ได้รับการ สนับสนุน จากคู่คนรักนะ คนรักนี่เขาก็มีธุรกิจเล็กๆของตนเองนะ เป็นผู้มีประสบการณ์ คนสุขุมรอบคอบ มีโอกาสได้หารายได้เล็กๆของตนเองรับราชการค่ะ ประสบการณ์ของเขานี้ ก็มั่นคงนะมีญาติเยอะเลยค่ะญาติมิตรพี่น้อง อาหารการกินอุดมสมบูรณ์พบรักที่ถูกใจเขานี้ก็ได้พบแล้วไปพบกับคนที่มีเสน่ห์ น่าหลงไหลให้ลุ่มหลงคือเขาเลยพิจิก นะพบแล้ว ก็ไปพบเขา ด้านของ ความคิด ของเขา คิดอีกอย่างก็พูดอีกอย่างถ้าทำใจยอมรับได้ก็ได้ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะดูแลครอบครัวดีค่ะ นะอะไรที่ รู้ความคิดก็ อดทนข่มกันได้ก็ชนะใจตนมุ่งไปหาการเงินรายได้ด้วย ปัญญาความรู้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้ใหญ่นะคะก็ได้ บริหาร หาการเงินรายได้ธุรกิจ work from home ก็ได้แต่งงานมีคู่ได้บริหารเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีเป็นผู้ใหญ่ค่ะสุขุมค่ะ ชอบบนชอบสอนค่ะ อันนี้ได้พบคู่แล้วนะมีความสุขุมนะ อดทนข่มกั้นได้นะคะ ก็ชนะ คู่นะคะชนะใจตนนะ คำแนะนำค่ะ แนวโน้มความน่าจะเป็นของพิจิก อันนี้ได้พบกับคู่บุญนะคะ พบแล้ว ก็ลันลาค่ะนะ อารมณ์นะคะตกอยู่ใต้อารมณ์จิตปรุงแต่งค่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ชอบทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ กลายร่างเป็นดาราศิลปินเลยนะ เป็นคน รักสนุกนะคะ ได้ทำงานอิสระเนี่ยงานนี้ก็มีการเงินรายได้ การงานงานศิลปินศิลปะชอบแต่งตัวนะคะ บุคลิกดี เอวบางร่างน้อยเป็นนักเดินทางท่องเที่ยวด้วยใช้ชีวิตในแต่ละวัน ได้การเงินจาก คู่เนี่ยค่ะผู้ใหญ่กว่านะคะ การงานการเงินหน้าที่แต่ละวันก็ได้รับผิดชอบให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวันค่ะ เป็นนัก เดินทางท่องเที่ยวค่ะ ก็ได้ ทำความฝันนะคะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะ ได้ มาทำ แล้วก็จะกัดไม่ปล่อยค่ะงานนี้ ก็ได้พบกับ ตนเองนะคะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ได้พบ ลาภผล ได้พบกับคู่นะคะ มฤตยูเล็งลัคนา ก็ได้ทำงาน บุญงานกุศลนะงานนี้ก็ทำมายาวนานแล้วลงตัวค่ะ อันนี้ก็ควรจะ บำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยทำความดีงามต่อไปนะและยิ่งมุ่งไปที่การงานด้านช่วยเหลือคนอื่น งานบุญการกุศล นะได้ทำความดีงามค่ะ งานนี้ว่าด้วยได้ช่วยเหลือ คนอื่นให้หายเจ็บป่วยไข้แต่ที่ได้ พบกับคู่บุญนะคะ นะ เขามา อ่ะชุด ลุก ที่ล้มให้ลุกขึ้นนะคะ นะลงตัวแล้วค่ะ balance ชีวิตลงตัวได้ก็เพราะว่าได้พบกับคู่เนื้อนาบุญนะคะ คู่บุญแต่ชาติปางก่อนค่ะ คนเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเอง การเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ลาภ ได้ ทำงาน อยู่เบื้องหลังนะคะ งานเป็นทองหลังพระนะ นะ ได้พบกับคู่ ที่มีวัยมากกว่าตนเองค่ะ ได้มาแก้ไขนะในปัจจุบันชาติค่ะ ก็คือได้ มาพบกับ คนที่จะทำให้ชีวิตได้เติมเต็มนะคะ นะชีวิตล้านลาค่ะสันติสุขเกิดขึ้นที่ตัวเราค่ะ กอด โอบโลกนี้เอาไว้นะคะนะ ไม่ต้องรุ่มร้อน เพราะว่า ได้พบกับความ มั่นคง New beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอค่ะ Strength กายใจแข็งแรงนะ ผ่านมาหลายฤดูหนาวแล้วค่ะ นะฤดูหนาวนั้น ยาวนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะ move on นะคะ ไปข้างหน้า ไปบริหาร การงาน ดูแล คนรักและครอบครัวนะคะ การผจญไปในแต่ละวันนะคะ ต้องเติบโตตามวันเวลาค่ะนะตนเองค่ะ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง กายจิตวิญญาณเข้มแข็ง จะเป็นผู้มีพละกำลังนะคะ ที่จะ ไม่ปล่อยค่ะกัดไม่ปล่อยค่ะเรามาเพื่ออะไร เรามาเพื่อทำความดีค่ะ ตัวตนค่ะ เราเกิดมาเพื่ออะไร ได้พบกับ สิ่งที่ได้มานะคะ ความวิตกกังวล คิดมากคิดเยอะ มันทำให้เรา คิดไอเดียสร้างสรรค์ ไม่อิสระนะคะ สามารถ เริ่มต้นได้ ความคิด ดี พูดดีทำดีได้ลาภ สามารถเริ่มต้นใหม่ New beginning ค่ะ สิ่งดีๆรออยู่นะคะขอให้พบกับสิ่งดีๆค่ะโชคดีนะคะ